ค่ะ สวัสดีค่ะ เติ้ลเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ ที่ทำงานภายใต้แม่มาตลอดค่ะ เติ้ลมีความคิดว่าเติ้ลจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงสังคม เปลี่ยนแปลงพื้นที่บ้านตัวเองให้ได้ยังไง ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปค่ะ เมื่อ 19 ปีที่ผ่านมาตอนนั้นเติ้ลอายุ 15 ค่ะ เติ้ลเห็นแม่เป็นผู้นำชุมชนทำไมแม่ไม่เคยอยู่บ้านเลย แม่ออกจากบ้านทุกวัน เช้ามาไม่เห็นแม่แล้ว แม่กลับดึกทุกวัน เติ้ลถามแม่ว่า ในหมู่บ้านเล็กๆอะค่ะ เป็นชุมชนแออัด แม่ทำไมแม่ต้อง ไปทำอะไรเพื่อคนอื่นแบบนี้ทำไมแม่ต้องเหนื่อยเพื่อคนอื่น แม่บอกแม่ไม่ได้เหนื่อยเพื่อใคร แม่เหนื่อยเพื่อคนในครอบครัว และก็เหนื่อยเพื่อคนในชุมชนค่ะ ตลอดระยะเวลาก้าวขึ้นมา 4-5 ปี เติ้ลอายุ 20 ปีเต็ม เติ้ลได้รู้แล้วว่าแม่ทำงานแบบไหน และเราต้องเรียนรู้ต่อจากแม่ยังไง วันหนึ่งเติ้ลได้ขับรถเข้าไปประชุมกับแม่ โดยที่ขับรถไปนั่งฟังค่ะ อ๋อ งานที่แม่ทำมันคืออย่างนี้นี่เองทำให้ชาวบ้านแบบนี้กลับไปทำให้คนในเขตเราพื้นที่เรายิ้มได้ ทุกวันนี้ เติ้ลมีบ้านมั่นคงที่อยู่แบบ อบอุ่นมากๆค่ะ รวมถึงมีอาชีพที่มั่นคง เพราะว่าเติ้ลได้กำลังใจจากแม่ แล้วก็เติ้ลเรียนรู้งานทุกอย่างจากแม่ทั้งหมด เติ้ลพยายามเรียนรู้ค่ะว่า แม่เป็นคนรุ่นเก่า เป็นรุ่นแบบโบราณ แต่เราเป็นคนรุ่นใหม่ สิ่งไหนที่เราคิดว่าแม่ยุคนี้มันอินเทอร์เน็ตต้องเข้าแล้วนะ แม่ต้องทำตามหนูนะ แต่ความคิดเนี้ยแม่บอกว่าฉันยังคิดของฉันอยู่แบบนี้ เธอต้องตามฉันนะ ในพื้นที่เขตบางบอนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยคนจะรู้จักแค่แม่เติ้ลคนเดียว ทุกวันนี้คนรู้จักเติ้ลด้วย เติ้ลต้องขอบคุณแม่ค่ะ ที่ทำให้เรามีหลักคิด แนวการว่าเราไม่ได้ทำเพื่อเราแค่คนเดียว เราต้องทำเพื่อสังคมหมู่มากทำเพื่อคนในชุมชน เราเอาใจไปแลกใจกลับมา สิ่งที่เราได้คือคำขอบคุณ มันทำให้เราเห็นว่าเมื่อก่อนบอกแม่บ้านเราเสร็จแล้วอะทำไมเราต้องไปช่วยคนอื่นอีก แม่บอกเติ้ลนึกถึงวันที่เราลำบาก เขาก็ลำบากเหมือนเรา เราต้องช่วยเขา ทุกวันนี้ค่ะ ในพื้นที่บางบอนที่เติ้ลอยู่เนี่ยมีถึง 6-7 สหกรณ์แม่ก็ยังไม่หยุดค่ะ ยังพัฒนาอาชีพ พัฒนาอยู่อย่างนั้น หนูบอกแม่พอสักทีเพราะทุกวันนี้สิ่งที่หนูได้จากแม่เนี่ยหนูได้มาเต็ม 100% เต็มค่ะ หนูไม่ต้องจบนักพัฒนาชุมชนโดยใบปริญญาตรีหนูจบนักพัฒนาชุมชนจากแม่หนูเองค่ะ แม่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้หนูคิดว่าเราต้องทำเพื่อคนทั้งประเทศ ไม่ได้ทำเพื่อคนในพื้นที่เขตบางบอนอย่างเดียว และหนูก็ทำให้ คือพูดไปหนูก็จะบอกว่าทุกวันนี้นะคะ หนูยังย้อนกลับเวลากลับไปว่า แม่ถ้าเกิดเราอยู่สลัมเหมือนเดิมอะ เราก็จะไม่มีภาพที่แบบว่าคนรู้จักเติ้ลบางบอนนะ <laughs> ทุกวันนี้ไปไหนใครๆก็รู้จักน้ำพริกเห็ดสูตรเด็ดบางบอนนะคะ ที่มีแบรนด์โลโก้ที่มีแม่สอนเนาะก็หนูยังคิดเลยว่าหนูขอบคุณแม่ที่ว่า ส่งต่อ เขาเรียกว่าอะไรคือทุกคนมีอาชีพ หนูก็มีอาชีพเหมือนกัน แต่หนูคิดว่าที่แม่ส่งต่อการที่หนูทำตรงนี้มาเนี่ย แม่ หนูคิดว่าบางคนเนี่ยยังสืบต่อได้ไม่เท่าหนูนะ แต่หนูคิดว่าหนูสืบต่อได้แม่อย่างเต็มที่และ100%ทุกวันนี้หนูอยากจะบอกแม่ว่า แม่ สบายสบายเลย แม่นอนตายตาหลับแล้วเพราะบางบอนอยู่ในมือเติ้ลทั้งหมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องเติ้ลบางบอนของเรานะคะ